สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ Fortnite Chapter 4 Season 3 ก็ได้เปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะมาอธิบาย Battle Pass แล้วก็การทำ Quest ของซีซั่นนี้ให้สำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่อาจจะไม่ได้กลับมาเล่นนานคงจะแบบงงๆว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ Battle Pass เลยแล้วกันค่ะ Battle Pass นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เติมเนี่ย สามารถแลกของได้ไหมได้นะคะ บอกก่อนว่าแลกได้แต่ว่าจะแลกได้เฉพาะช่องที่เป็นสีเทาเท่านั้นดูอย่างตอนนี้นะคะทรายก็ยังไม่ได้ซื้อ Battle Pass แล้วก็ทรายมีดาวทั้งหมด 75 ดวงทรายสามารถแลกพวกนี้ได้หมดเลย พวกนี้เนี่ยที่เป็นช่องเขียวหรือว่าช่องแถบสีอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมเนี่ยไม่สามารถแลกได้แม้ว่าจะมีดาวพอก็ตาม Battle Pass หมดวันไหนนะคะ ณ ตอนที่เริ่มซีซั่นเนี่ยมันแจ้งไว้ว่าจะหมดวันที่ 25 สิงหานะคะ 25 สิงหาคม แต่ว่าอาจจะมีการเลื่อนได้ถ้าเกิดว่าเขามีการเลื่อนอาจจะเลื่อนไปสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่เกินนี้นะคะ เวลาเขาเลื่อนอย่างเช่นซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็มีการเลื่อนมา 1 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าให้จำไว้ว่าเราสามารถดูวันหมดเวลาของ Battle Pass ได้ที่ทางด้านซ้ายล่างของคำว่าของส่วน Battle Pass นะคะ ดูตรงนี้เลยมันจะบอกไว้เลยว่าหมดวันที่August 25 ใช่ไหมหรือว่าอ่านว่า 25 ไม่แน่ใจนะคะ ก็เนี่ยค่ะ 25 สิงหานะคะ แล้วก็วิธีการซื้อ Battle Pass นะคะ สามารถซื้อได้ที่หน้า Battle Pass นี้เลย หรือว่าจะไปที่ Item Shop ก็ได้ค่ะ หน้า Item Shop ลองกดดูนะคะ กดปุ๊บมันจะมีอยู่ 2 ราคา มันจะมีราคา 950 กับอีกแบบคือการซื้อแบบที่ 25 เลเวลนะคะ ซึ่งใส่ V-Bucks ไม่พอมันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ แต่เพื่อนๆดูที่หน้านี้ได้ หรือว่าจะซื้อจากครูนะคะ แป๊บหนึ่งFortnite Crew นะคะ เวลาที่ซื้อเนี่ยจะได้ Battle Pass ได้ skin ประจำเดือนนั้นๆ แล้วก็เดือนถัดไปด้วยเพราะว่าการซื้อการเติมครู1ครั้งเราจะได้ 2 skin นะคะ ที่เป็น skin รายเดือนแล้วก็ 1,000 V-Bucks ถ้าเกิดว่าใครกดซื้อ Battle Pass ไปด้วย 950 V-Bucks ก่อนที่จะซื้อ Fortnite Crew นะคะ ก่อนจะเติมครูเนี่ย มันก็จะได้อีก 950 คืนมานะคะ แต่ว่า 1 ซีซั่นจะได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็การเติม Fortnite Crew เนี่ย มันเป็นการตัดการจ่ายแบบรายเดือนเป็นบริการ subscription นะคะ อันนี้เขียนว่า monthly subscription แปลว่าเราจะต้องตัดจ่ายเป็นรายเดือน สามารถจ่ายรับของแล้วก็กดยกเลิกได้ทันทีนะคะ เผื่อบางคนอยากจะเติมแค่เดือนเดียวค่ะเรากลับมาที่ Battle Pass กันนะคะ Battle Pass เนี่ยของจะมีทั้งหมด 14 หน้าที่เป็นหน้าหลักนะคะ นี่นะคะ พวกนี้ 14 หน้าหลักก็ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็จะต้องแลกด้วยดาวทั้งหมด 500 ดวงนะคะ โดยการได้ดาวเนี่ย เราจะได้มาจากการที่ Level Up มาดูที่หน้า Play นะคะ Battle Star นะคะ Battle Star อันนี้คือดาวที่เอาไว้ใช้แลกในของใน Battle Pass ส่วนทองเนี่ย เอาไว้ใช้จ่ายในเกม เรา Level Up 1 Level เราจะได้ดาวทั้งหมด 5 ดวง อันนี้เห็นไหมคะของไส้เนี่ย เหลืออีก 2 ช่องก็จะ Level Up แล้วก็มันบอกเลยว่าจะบวกดาวให้อีก 5 ดวง เดี๋ยวเราไปดูตอนที่กดแลกกันดีกว่าค่ะ วิธีการกดแลกของนะคะ ช่องไหนก็ตามสามารถกดค้างได้เลยแบบนี้ นี่กดคลิกค้างมันก็จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแลกแบบฟรีให้ดูก่อนเอาเป็นเพลงอีกอันนึงแล้วกันนะ นี่นะคะ เราสามารถแลกได้ถ้าเกิดว่าเรามีดาวพอ คนไม่เติมแลกได้นะคะ ช่องสีเทาเท่านั้นค่ะ แล้วก็แต่ละช่องเนี่ยมันก็จะมีจำนวนของฟรีให้ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถแลก V-Bucks ได้ด้วยค่ะ แต่ว่ามันก็จะต้องไปเลเวลค่อนข้างสูงหน่อย นี่นะคะ อย่างตรงนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 38 ถ้ามาถึงแล้วก็ไม่ได้เติมสามารถแลกฟรีได้ แต่ว่าบอกเลยว่าเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อ Battle Pass กัน อ้าว ใช้กดแล้วนะ 950 กดลากยาวๆไปเลย อ่ะ <coughs> นี่ไงมันบอกอยู่นะคะว่า 950 ซื้อได้ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบบวก 25 เลเวล 2,800 V-Bucks ไม่แพงนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องการเลเวลไวๆหรือเปล่า แต่ว่าใส่เอา 950 นี่แหละ เพราะยังไงเราก็ 200 อยู่แล้วแบบมั่นใจนะคะ ซื้อปุ๊บเนี่ย Battle Pass ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทอง แล้วก็จะได้ skin เริ่มต้นไปเลย 1 ตัว อันนี้เป็นน้องเอราซึ่งหน้าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดาวอีก 5 ดวง เย้ เอาล่ะ ได้ skin ปืนด้วยนะคะ อันนี้เป็น quest ที่เราทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นๆของ Battle Pass กันต่อนะคะ ตรง Bonus Reward นี้นะคะ เป็นของรางวัลสำหรับคนที่เลเวลเกิน 100 ไปแล้วนะคะ 100 ถึง 200 ถึงจะสามารถแลกได้ค่ะ แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขบอกนะคะว่าช่องนี้ถ้าเราอยากได้เราจะต้องทำอะไรมาก่อน อย่างเช่น ตรงถุงมืออันนี้เนี่ย claim all rewards from the battle pass นะคะ เราจะต้องไปแลกของใน Battle Pass ให้ครบทั้งหมด 100 ชิ้น โอ้โห 100 ชิ้นเยอะมากมาจากไหนก็นี่เลยค่ะ Battle Pass Reward พวกนี้ค่ะ 14 หน้ารวมกันแล้วทั้งหมด 100 ชิ้นนะคะ พอเราแลก 100 ชิ้นเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น 100 เลเวลแรก ทีนี้ตรง Bonus Reward เนี่ย มันจะเป็นตั้งแต่เลเวล 101 ถึง 200 นะคะ เราถึงจะเก็บหมด อันนี้มันก็จะบอกว่าต้องแลกของทั้งหมด 100 นะใช่เข้าใจว่าแลกช่องแรกครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแลกอันนี้ได้อัตโนมัติเลย อ๋อ ไม่อัตโนมัตินะคะ มันมี 2 เงื่อนไขคือนี่นะคะ ต้องแลกของมาแล้ว 100 ชิ้น แล้วก็มีดาวทั้งหมดอีก 7 ดวง เวลาที่เรา level up ในตั้งแต่เลเวล 100 นะคะ มันก็ จะค่อยๆได้อีก 5 ดวง เวลละ 5 ดวงไปจนถึง 200 เป็นตั้งแต่ 101 ถึง 200 ก็จะเป็นอีก 500 นะคะ เราก็จะต้องเอาดาวเนี่ยมาแลกพวกนี้ แต่ว่า เข้าใจว่าแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมี ของมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้บอกว่าต้องเคลมโบนัส reward อันอื่นมาได้ทั้งหมด 10 อันก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีดาวทั้ง 6 ดวง อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเงื่อนไขที่ไม่กำหนดเลเวลแล้ว ถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนกับกำหนดเลเวลไกลๆว่า 140 ถึงจะแลกช่องนี้ได้ 160 ถึงจะแลกช่องนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้กำหนดเลเวลนะคะ แต่มันก็จะบอกว่าต้องแลกโบนัส reward มาก่อนให้ได้ทั้งหมด 10 อัน ก็เหมือนกำหนดนิดๆแหละ เพราะว่าก่อนที่เราจะแลกของได้ครบ 10 อันเนี่ยเราก็จะต้องได้ดาวมาก่อนนะคะเดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง อันไหนที่เป็นรูปเครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็มีคำว่า coming soon แปลว่ามันยังไม่เข้ามาในเกมนะคะ เรายังไม่สามารถแลกได้แม้ว่าจะเลเวลแบบถึงแล้วก็ตาม แล้วก็มีดาวล้นๆ ก็ต้องรอมันเอาอัปเดตเข้ามาให้นะคะ เห็นไหมคะ ชุดหลังๆก็จะต้องรอ แล้วมันบอกนะคะว่าจะปลดล็อกในอีกกี่วัน อันนี้นะคะ มันบอกว่าอีก 13 วันก็แปลว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ถึงจะทำการปลดล็อกให้นะวันที่ทรายทำคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ของการเปิดซีซั่นค่ะ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดใครรีบสามารถเติมเลเวล100ไปก่อนได้เลย แล้วก็มาค่อยๆเก็บของพวกนี้แล้วก็มาแลกเล่นก่อนก็สนุกก่อนนะคะ อย่าไปคิดมาก อันนี้สวยนะคะ เป็น กระเป๋าที่ดูไม่ค่อยเกะกะดี เดี๋ยวเราไปดูช่องอื่นกันต่อค่ะ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะคะ ก็ Battle Pass อันนี้เวล1ถึง100 ส่วน Bonus Reward ตรงนี้ก็จะเป็น 101ถึง200 และ Quest Reward ล่ะคืออะไร Quest Reward คือการที่เราทำ Quest รายสัปดาห์แล้วก็จะได้ของตรงนี้อัตโนมัตินะคะ เมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นว่าทรายเติม Battle Pass ปุ๊บทรายได้ skin ปืนอันนี้เลยเนี่ย เพราะว่ามันกำหนดไว้ว่าให้ทำ Quest รายสัปดาห์ของสัปดาห์ที่ 1 ก่อนนะคะ ถึงจะได้ของมาดูอันนี้นะคะ นี่ Complete Weekly Quest Week 1ถึง2นะคะ 4/5 แปลว่าทำ Quest รายสัปดาห์เนี่ย ตั้งแต่ 1ถึง2ก็ได้นะคะ แล้วก็รวมกันให้ได้ทั้งหมด 5 อันเราก็จะได้เป็น pickaxe นะคะ เป็นสไตล์นะคะ เป็นสไตล์ของ pickaxe ที่เป็นNo Mess Spear นะคะ แล้วก็อย่างอันนี้อันที่ 3 เนี่ย ก็จะต้องเป็น1ถึง2แต่เป็น 7 อัน และอันที่ 4 อันนี้1ถึง2 9 อันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็ต้องรอให้ quest สัปดาห์ที่ 2 เข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นการเพิ่ม quest ที่เราทำเป็นสัปดาห์ที่ 3 4 5 6 7 8 แบบนี้ค่ะ คือมันอยากให้เราทำ quest นะคะ พวกนี้ไม่ต้องมากดแลกนะคะทำ quest ปุ๊บ ครบปุ๊บนะคะ จะได้อัตโนมัติแบบที่ใส่ได้เมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 หน้านะคะ ใครอยากได้ของทุกชิ้นก็จะต้องทำ quest ตามจำนวนให้มันครบนะคะ และอันนี้ Paradise Musical นะคะ ก็จะเป็น skin ที่เรียกว่า เมื่อก่อนเขาจะเรียกกันว่า skin ลับนะคะแต่หลาย ๆ คนก็จะติดปากมาว่ามันคือ skin ลับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลับเพราะมันบอกมาแล้วนะคะ อันนี้จะต้องรอมันเข้านะคะ ดูทางด้านบนนะคะ มันมีคำว่า coming soon เข้าใจว่าพวกนี้จะต้องทำ quest นะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 2 หน้านะคะ เห็นไหมคะ น่าจะต้องทำ quest เยอะพอสมควรเลยถึงจะได้ อันนี้ใครเวล 200 ไปแล้วก็ยังไม่สามารถทำได้ต้องรอนะคะ อันนี้ต้องรออะไรบ้าง 1 รอเวลา 2 เวลาที่มันเข้ามาแล้วก็จะมี quest มาให้ทำนะคะ คิดว่าเป็นแบบนั้น เพื่อนๆก็รอดูที่ช่องทรายได้เดี๋ยวทรายจะทำการทำคลิปสอนแล้วกันนะคะ ส่วน Fortnite ครูก็อธิบายไปแล้วนะคะ skin เปลี่ยนรายเดือนแล้วก็ มี V-Bucks ให้แล้วก็มี Battle Pass ให้ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ แต่ว่ารายเดือนเนี่ยมันเป็นการสมัครแบบต่อเนื่องอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะสมัครแบบ เดือนเดียวก็สามารถกดสมัครจ่ายเงินใช่ไหมคะ ได้ของปุ๊บกดยกเลิกได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ buy levels เนี่ยบอกนิดนึงว่าเวลาจะ buy level นะคะ กดตรงนี้ก่อนกดซื้อ bundle ก่อน 25 เวลนะคะ กดซื้อ bundle 25 เวลแล้วค่อยไปซื้อเพิ่มทีละเวลนะคะ เพราะว่าจะได้ลดราคานะคะ bundle ก็จะมีทั้งหมดแค่ 25 เลเวลนะคะ แล้วก็ เลเวลสามารถซื้อได้แค่ 100 เลเวลต่อ season นะคะ เลเวลเกิน 1 เลเวลเกิน 200 แล้วไม่สามารถซื้อได้นะคะ จะซื้อได้แค่ตั้งแต่เลเวล1ถึง200 เท่านั้นค่ะ มีอะไรที่ต้องดูอีกอ้อเรายังไม่ได้พูดถึง quest เลยค่ะ ไปที่หน้า quest กันนะคะ หน้า quest นี้นะคะ มันจะเป็นแถบที่บอกว่าเรามี quest อะไร แล้วก็ เหลือเวลาทำ quest นั้นเท่าไหร่นะคะ ดูตรงนี้ Transformer เนี่ยมีทั้งหมดหลาย quest เลยค่ะ มันมี part 1แล้วก็จะมี part 2เข้ามาในอีก 6 วันเราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 สัปดาห์แล้วก็ 5 วัน อันนี้เป็นเวลาที่ทรายทำคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาดูหลังจากนี้อีก 3 วันก็ต้องเข้าไปเช็คเองว่าของตัวเองเหลือเท่าไหร่ พวกนี้ทำแล้วก็ได้ของตามที่มันบอกนะคะ มันมีเงื่อนไขง่ายๆค่ะ อย่างอันนี้ complete five transformer quest ก็คือว่าเราจะต้องทำ quest transformer ให้ครบ 5 อัน ได้สเปรย์ทำครบ 10 อันได้เป็น emoticon นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีทั้งหมด4 อันนะคะทรายน่าจะทำไปแล้วอันนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็รอ quest ให้มันเข้าเพิ่มนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทำให้ครบนะคะ แล้วก็ quest อย่าง Snapshot อันนี้ก็จะเป็น quest ที่น่าจะอยู่ยาวยันจบซีซั่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาทำตอนไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเข้าใจว่ามันจะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็น quest ที่แบบตัวละครสั่งให้ไปทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็ rank อันนี้เป็นของใหม่ที่เข้ามานะคะ Quest Rank เนี่ยสามารถทำได้ในโหมด Rank เท่านั้นนะคะ ถ้าเราทำครบ 10 อันใช่ไหมคะ ก็คือจะต้องทำ quest ย่อยทั้งหมด 50 อัน แล้วก็จะไปปลดล็อกท่าชู rank นะคะ เป็นท่าที่ชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็บอกเป็นแบบให้รู้ว่าเราอยู่ rank ไหนนะคะ สามารถทำได้โดยการเล่นโหมด rank เท่านั้นนะคะ แล้วก็ Urgent Quest คืออะไร เป็น quest ที่ให้เราเข้าไปเล่นปุ๊บ เราก็จะมีแจ้งว่าตานี้อย่างเช่นให้ฆ่าคนหนึ่งคน หรือว่าให้ทำ damage ด้วยปืน shotgun หรือว่าอยู่รอดวง 3 วง เติมเกราะ 100 ก็แล้วแต่ว่าตานั้นจะได้อะไรนะคะ เป็น quest สุ่ม เอาไว้เดี๋ยวทรายทำคลิปแยกให้ดูแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากที่จะ ได้ emote อันนี้นะคะ ก็จะต้องทำ Quest Rank ให้ครบ 50 อันค่ะ แล้วก็ Daily เป็น Quest รายวันที่ Reset ทุก 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็ Weekly เป็น Quest รายสัปดาห์ที่มาทุกๆวันอะไรอะวันอังคารหรือพฤหัสวะ น่าจะวันพุธไม่แน่ใจอะ 5 days 7 hour ก็ดูตามนี้แล้วกันนะคะ Quest Rank จะมาตอนประมาณ 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็กี่วันทุกวันไหนก็ดูเอาเองแล้วกันนะคะทรายนับวันไม่ถูกอะวันนี้คือวันอะไรวันนี้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส น่าจะพฤหัสประมาณ2ทุ่มหรือศุกร์2ทุ่มว่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Milestone มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มันจะเป็น Challenge Quest Combat แล้วก็ Exploration เราจะต้องค่อยๆไล่ทำไปเมื่อก่อนเนี่ย มันจะมียาว 20 อันให้ทำไปตลอดเวลาที่เราเล่นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันจะเป็นการที่ให้เราอะค่ะ ค่อยๆทำทีละอันไปเลย มันจะมีมาแค่แบบ 3 อัน ซึ่งถามว่าดีไหมก็เป็นระบบใหม่ต้องลองเล่นดูนะคะ ถ้าใคร ทำแล้วเนี่ยก็จะได้ XP สำหรับ quest ย่อย แต่ว่ามันจะไปได้เยอะตรงที่เป็นโบนัสนั่นเอง เอาล่ะ มีอะไรอีกที่ทรายต้องบอกทองก็บอกไปแล้วนะคะว่าใช้จ่ายในเกม Battle Star ก็ได้จากการที่เรากดซื้อของ เอ้ย กด Level Up นะคะ เรา Level Up ตรงนี้นะคะ Level ตรงนี้ แล้วค่อยเอาไปซื้อของใน Battle Pass Battle Pass หน้าแรก Battle Pass Reward เฉยๆเนี่ย ก็เริ่มเก็บได้ตั้งแต่เลเวล1ถึง 100 ส่วนโบนัสเป็น 101 ถึง 200 และ Quest เนี่ยก็ได้จากการทำ Quest รายสัปดาห์นะคะ ส่วน Paradise ต้องรอตัวมันเข้ามาให้ทำแล้วก็ทำ Quest เพื่อทำการปลดล็อกนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าหน้า Quest นี้อันไหนที่มันมีเวลาบอกนะคะ อันนี้มันจะเป็นการนับถอยหลัง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำก่อนเวลาหมด ส่วนอันที่อยู่ยาวๆก็จะไม่มีเวลานับถอยหลังให้นะคะ แต่ว่าเป็น Daily เนี่ย อันนี้มีแน่นอนเพราะว่ามันจะเป็น Quest รายวันที่เราสามารถทำได้ทุกวัน Daily Goal นะคะ Daily Goal คือมันจะทำสูงสุด 3 อันได้ 45,000 แต่ว่า Daily Quest แบบเนี้ยทำเสร็จแล้วสามารถทำใหม่ได้เรื่อยๆทั้งวันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับซีซั่นนี้หวังว่าจะสนุกถูกใจเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อยากให้ลองไปเล่นกันนะคะ เพราะว่าซีซั่นนี้มันอัปเดตป่าเข้ามาใหม่ เป็นเมืองป่าซึ่งสวยงามมาก แล้วก็หลอนตาหลอกตาใช้ได้ทีเดียวค่ะ แล้วก็มี raptor กลับเข้ามาด้วย ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ลองมาเล่นดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่ช่วย support ทรายทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการ donate ผ่าน True Money Wallet PromptPay หรือว่าสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนแจก Member ส่ง Super Chat Super Thanks Super อะไรนะ Super Sticker จำไม่ได้นะคะ มันมีอยู่ 3-4 อันก็สามารถที่จะช่วย support ทรายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทรายทำคอนเทนต์ Fortnite เนี่ยต่อไปได้นานๆนะคะ มาช่วย support กันคนละนิดละน้อยก็ยังดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกส่ง donate ทีละเยอะเยอะนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะคะ โดยเริ่มต้นเพียงวันละบาทกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ ในเลเวลพลังใจนะคะ 35 บาทต่อเดือน มาเป็น member เยอะๆกันนะคะ เพราะว่าทรายอยากจะเพิ่ม emoticon ของช่องค่ะ โอเคทรายขอตัวลาไปก่อนไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ